เรียกได้ว่าหวานไม่มีแผ่วหวานไม่มีพักกันเลยล่ะค่ะทำเอา เอฟ ซี พากันกรี๊ดลั่นสนั่นด้อมกันไปแล้วนะคะสำหรับคู่ของนางเอกสาวคนสวยเบลล่าราณีและแฟนหนุ่มวิลชวิณเจียรวนนท์ที่งานนี้ชวนเขินกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะกับโมเมนต์ดูแล take care ห่วงใยกันไม่มีห่างเมื่อล่าสุดทั้งคู่เขามีโมเมนต์หวานๆมาฝาก เอฟ ซี ส่งท้ายปีกันค่ะกับคลิปคู่แบบชัดๆไม่มีกั๊กจากบ้านคู่ชวินเบลล่าแฟมิลี่ต้องมองเลยนะคะว่าวิลเขาก็คลั่งรักเบลล่าไม่มีแผ่วเดินไปก็โอบเอวไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเนี่ยว่ากลัวแฟนล้มหรือว่าอยากใกล้ชิดไม่อยากห่างแฟนแต่ที่แน่ๆคลิปนี้ทำเอาด้อมวิลเบลล่าใจฟูและหวีดกันหนักสุดๆไปแล้วล่ะค่ะวนดูคลิปซ้ำๆไม่มีเบื่อกันเลยใช่ไหมล่ะคะ